สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย วันนี้ก็จะมาพบกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเจตมูลเพลิง เจตมูลเพลิงมีอยู่สองสายพันธุ์ ก็คือเจตมูลเพลิงแดง และก็เจตมูลเพลิงขาว เจตมูลเพลิงแดงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในยาสมุนไพรพิกัดยา อภิญญาณเบญจกูล ยาแก้ธาตุลมพิการนะครับ หรือพวกอาการจุกเสียดนะครับ จุกเสียดเป็นลมอัมพฤกษ์ ลมในทรวงอกนะครับ ช่วย เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ใช้ชำเอากิ่งเนี่ยไปชำได้เลย เจตมูลเพลิงเป็นสมุนไพรช่วยย่อยนะครับ ขับลม แก้เสมหะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลมในลำไส้ ลมในกระเพาะอาหาร แก้เลือดเน่าเสียนะครับ เลือดที่เน่าเสีย แก้ริดสีดวงทวารนะครับ เป็นฝีอักเสบนะครับ ฝีอักเสบ ฝีบวมนะครับ โลหิตเน่าเสียนะครับ แล้วก็ยังเป็นยาอยู่ในกลุ่มของตำรับยาเลือดงาม เจตมูลเพลิงแดงนะครับ ก็ยังช่วยบำรุงสตรีหลังคลอดนะครับ ช่วยขับประจำเดือนนะบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต แก้โลหิตเน่าเสียนะครับ นี่ก็ถือเป็นจุดเด่นนะครับของเจตมูลเพลิงแดงนะครับ และก็ยังช่วยเรื่องของริดสีดวงทวารนะครับ อยู่ในตระกูลนี้นะครับ เจตมูลเพลิงแดง ที่ผมนำเสนออยู่นี้ก็คือเป็นเจตมูลเพลิงขาวนะครับ เจตมูลเพลิงขาว แต่ที่นิยมนำมาทำยาก็จะเป็นเจตมูลเพลิงแดงนะครับ ซึ่งจะมีสรรพคุณทางยามากกว่านะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากครับ